แต่ครูเขาบอกให้เราเห็นจริงๆว่า เรื่องของเรามันไม่ได้ใหญ่อะไรเลยอะเธอทุกข์แค่เนี้ย เรื่องแบบนี้ ไม่มีใครมาแก้ปัญหาให้เราได้แต่เราต้องแก้ปัญหาที่ตัวเองแล้วก็ ครูเขาก็ให้คำปรึกษาเราคอยดูแลเรามีอะไรไม่สบายใจก็ available ยี่สิบสี่ชั่วโมง <laughs> ไม่จริง <laughs> แต่ครูเขาช่วยได้เยอะจริงๆค่ะแล้วก็ อย่างที่หนูพูดไปแหละมันไม่เหงาเลย อบอุ่นแล้วก็เหมือนเป็นครอบครัว ทุกครั้งที่หนูได้กลับโรงเรียนหนูก็รู้สึกเหมือนหนูได้ไปอยู่ที่บ้านอีกหลัง ก็ รู้สึกดีค่ะ
เดี๋ยวขอขอถามนิดหนึ่งนะครับ อืม เป็นหัว นะฮะ เห็นเปรียบเทียบ Thawsi ก็คือไม่ใช่เปรียบเทียบก็คือเด็กที่จบจาก Thawsi กับที่อื่น มีความแตกต่างกันในเรื่องของการเขียนการอะไรต่างๆ ตอนนี้ในฐานะที่ถ้าถ้าเป็นพ่อแม่ของเรียนอื่นที่จะลูกเข้าไปเข้าในโรงเรียนปัญญาประทีปนะฮะวิธีการจัดการความแตกต่างของ โรงเรียน ว่ามีวิธีการจัดการยังไงที่จะให้เด็กที่ไปจากที่อื่นเนี่ย ได้พัฒนาตรงนี้ได้ทันครับ
ก็ มีคุณแม่ท่านใดอยากจะตอบไหมคะ คุณแจ๊ละกันนะคะโอเคค่ะ ก็ก่อนอื่นเลยคุณแจ๊คิดว่าคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะที่มาจากโรงเรียนอื่นเนี่ยจะต้องทำความเข้าใจในในหลักการของโรงเรียนก่อนเป้าหมายที่สำคัญของโรงเรียนนะคะแล้วก็วิธีการ ของโรงเรียนเราให้ชัดเจน แล้วก็พูดคุยกับลูกลูกนะคะสื่อสารกันให้ชัดเจน แล้วถ้าคุณพ่อคุณแม่ศึกษาเป้าหมายและวิธีการของโรงเรียนแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็พาลูกวิเคราะห์ก่อนเลยตั้งแต่ก่อนเข้าก็จะจะทราบนะคะว่ามันมีความแตกต่างอย่างไรบ้างยกตัวอย่างเด็กๆหลายๆคนที่มาจากโรงเรียนวิชาการนะคะเขาก็จะเคยคุ้นชินกับระบบที่คุณครูเข้ามาจะมีเนื้อหาชัดเจนในการสอนนะคะมากมายเลยในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเด็กๆเหมือนสมุดจดเนี่ยจะแบบเต็มที่เลยนะคะโจจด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  แล้วก็สอบตามนั้นนะคะบางทีก็อาจจะมี ซื้อชีตติวเพิ่มตอนสอบนะคะเด็กๆรู้สึกเหมือนกับตัวเองจะมีความรู้แน่นเนาะเพราะว่ามันมีเหมือนมันมันเป็นเป็นรูปธรรมจับต้องได้เป็นนะคะเป็นชีตเป็นหนังสือเรียนนะคะก็เด็กๆจะเคยคุ้นชินแล้วก็ทำข้อสอบแบบนั้นมาแต่พอเข้ามาที่ปัญญาประทีปแล้วเนี่ยเด็กๆหลายคนเข้ามาปุ๊บโดยที่ไม่รู้ก่อนว่าเราเรียนแบบไหนพ่อแม่ไม่ได้สื่อสาร เด็กๆรู้สึกล้มเหลว เพราะเคยได้ที่หนึ่งมาตลอดในโรงเรียนของเขาประจำจังหวัดอะไรเงี้ยที่หนึ่งที่สองมา พอเข้ามาโรงเรียนเรากลายเป็นธรรมดาไปเลยหรือบางคนอาจจะค่อนข้างจะแบบ ไม่ค่อยดีละ นะคะเขาจะกังวลมากๆแล้วเขาจะรู้สึกว่าอุ้ยโรงเรียนนี้ให้อะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยทำไมเลขข้อหนึ่งครูเปาสอนนานขนาดนี้ทำไมต้องให้เพื่อนมาอธิบายข้างหน้ากระดานหน้าห้องด้วยอยากจะฟังครูเปาสอนเลยทำไมต้องให้คิดด้วยว่าไอ้สูตรนี้มายังไงไม่บอกมาเลยล่ะเขาจะไม่เข้าใจเลย นะคะเขาจะไม่เอ่อเราเข้าใจว่าทำไมเขาไม่เข้าใจ นะคะผู้ปกครองหลายๆท่านมาด้วย ใจที่เป็นกุศล อยากให้ลูกได้ปฏิบัติธรรมอยากให้ลูกได้รับรู้เรียนรู้ธรรมะนะคะความเป็นจริงตามธรรมชาติได้มาฝึกวิถีชีวิตอยู่ด้วยตัวเองแต่ ไม่ได้คุยกับลูกไม่ได้เตรียมลูกนะคะนอกจากคุยสื่อสารแล้วครูจะคิดว่าในเรื่องของการเตรียมพร้อมนะคะถ้ารู้รู้ตั้งแต่เนิ่นๆยิ่งผู้ปกครอง Thawsi เนี่ย ทั้งน้องๆอยู่แค่ปสามปสี่เนี่ย นะคะปรับตัวเลยนะคะถึงแม้จะอยู่ Thawsi ก็เหอะนะคะต้องฝึกในเรื่องของการดูแลตัวเองให้เป็นรับผิดชอบดูแลวินัยหน้าที่ต่างๆนะคะถ้าเป็นโรงเรียนอื่น อาจจะยิ่งไม่คุ้นชินในเรื่องของระบบนอกจากการเรื่องวินัยการจัดการวิถีชีวิตตัวเองแล้วเรื่องของวิธีการเรียนรู้ด้วยก็ต้องฝึกพาลูกวิเคราะห์คิดนะคะ ให้ลูกฝึกเขียนอย่างที่ครูจ้อยบอก นะคะที่โรงเรียน Thawsi เราจะฝึกตั้งแต่เล็กๆเลยนะคะอสองก็มีให้ให้บันทึกละนะคะคุณครูจะตั้งคำถามต่างๆเด็กๆก็คำถามเนี่ยมาจากหลากหลายมากบางทีคำถามเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะพาเข้ามาดูตัวเองพามารู้จักตัวเอง นะคะแต่ครูจะคิดว่าสิ่งที่สำคัญมากที่สุด คือการที่คุณพ่อแม่ต้องเริ่มปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมตรงนี้หมายถึงกลับเข้ามาเรียนรู้เห็นภาพรวมของชีวิตตัวเองว่าเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับ นะคะโลกภายนอกอย่างไร ศึกษาธรรมะเข้าใจเพราะว่าจริงๆแล้วที่โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนที่สอนทั้งวิชาการวิชาชีพวิชาชีวิต ก็ตามแต่จริงๆแล้วหลักๆทั้งหมดเนี่ยตัวถ้าเข้าใจธรรมะแล้วนะคะเรื่องอื่นสบายมากเลยค่ะ นะคะพ่อแม่ต้องเข้าใจก่อนพ่อแม่ต้องรู้ทันเท่าทันอารมณ์ตัวเองถึงจะบอกถึงจะพาให้ลูกเท่าทันอารมณ์ลูกได้ถ้าลูกมาอยู่แล้วมีปัญหาสามารถพาคิด นะคะได้เพราะคุณพ่อแม่ได้ศึกษาความคิดของตัวเองแล้วรู้อารมณ์ตัวเองแล้วพาลูกคิดได้ นะคะถ้าสรุปก็คือคุณพ่อแม่ ที่สำคัญที่สุดคุณพ่อแม่ต้องหันมาสนใจ นะคะในเรื่องของธรรมะในเรื่องของการศึกษาพุทธปัญญาทำความเข้าใจนะคะ สามารถถามพวกเราล่วงหน้าได้มีผู้ปกครองบางท่านมาตั้งมาจากภูเก็ตมาตั้งแต่ปสามใช่ไหมคุณนกนะคะ น้องตาลนะคะมาตั้งแต่ปสามแล้วก็มุ่งมั่นแล้วก็ชัดเจนนะคะกับโรงเรียนมากมีการจองตั๋วเครื่องบินล่วงหน้าเลยนะคะพอลูกเอาลูกมาเข้าเนี่ยทั้งปีกลับวันอาทิตย์ไหนบ้างชัดเจนแล้วก็รู้ว่าจะเอาลูกมาโรงเรียนนี้เพื่ออะไรธงที่สำคัญที่สุดคืออะไรมองไกลๆมองทั้งชีวิตของลูกไม่ได้มองว่าเอาลูกโรงเรียนนี้มาโรงเรียนต้องพาลูกให้สอบ entrance ให้ได้ด้วยนะฉันจะเอาทั้งวิชาชีพวิชาการแล้วต้องต้องเข้า entrance ให้ได้ด้วยอย่างเงี้ยนะคะคุณพ่อแม่ชัดเลยว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับลูก นะคะชัดเองชัดเจนเอง ฝึกฝนเองสื่อสารกับลูกเตรียมพร้อมฝึกลูก นะคะ ค่ะ ข้อด้อยของโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวขอนึกก่อนนะคะใช้เวลานานนิดหนึ่งเราเล่น <laughs> เราเล่น ของปัญญาประทีปนะคะของปัญญาประทีปปัญญาประทีปก็ข้อด้อยต้องบอกว่าเป็นเอ่อ เป็นอุปสรรคอยู่บ้างก็คือเรื่องของการที่ เราทำโรงเรียนที่ผ่านมาประสบการณ์ของเราจะอยู่ที่ระดับอนุบาลกับประถม นะคะเรายังไม่คุ้นชินกับอารมณ์ติสๆของวัยรุ่นเขาอะนะคะมัธยมต้นซึ่งเป็นวัยที่บอกว่า ผู้ใหญ่ทุกคนบอกว่าน่ากลัวที่สุดแล้วคือมหนึ่งถึงมสาม นะคะโดยเฉพาะช่วงมสองที่แก้มกำลังอยู่นี้นะคะฮอร์โมนพลุ่งพล่านนะคะความหลงความรักเต็มที่นะคะคุณครูทำอะไรให้ไม่พอใจนิดนึงนี่สะบัดเลยนะคะเด็กๆนะคะชัดเจนมากเขาสามารถโกรธคุณครูได้ทั้งโรงเรียนเลยนะคะกระแทกกระทันอุ้ยสารพัดนะคะปัญญาประทีปก็เหมือนที่อื่นละค่ะแต่ว่าที่แตกต่างคือมีกันอยู่เหมือนที่แก้มบอกเป็นครอบครัว เพราะฉะนั้นเนี่ยพอลูกโกรธโกรธคุณพ่อคุณแม่นี่เราแบบโอ้โหเราจะตกใจมากๆนะคะเพราะฉะนั้นข้อด้อยเนี่ยก็คือเราไม่คุ้นชินกับเด็กวัยรุ่น เท่าไหร่นะคะเราเพิ่งมาเริ่ม แล้วก็ส่วนข้อที่สองคือในส่วนของการที่เราอยู่กันน้อยๆเนี่ยนะคะมันมีทั้งข้อเด่นและข้อด้อยแต่ข้อด้อยเราก็สามารถทำให้มันเกิดปัญญาได้นะคืออย่างที่บอกว่าทำอะไรปุ๊บเนี่ยมันสะเทือนกันทั้งโรงเรียนเห็นหมดเลยอะความลับนี่แทบจะไม่มีเลยนะลูกแล้วเราจะรู้เลยว่าถ้าเราอยากให้เรื่องไหนเนี่ยกระจายทั่วโรงเรียนเนี่ยบอกใครดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะรู้กันทั้งครอบครัวเลยนะคะ <laughs> แล้วก็ คือคุณครูเนี่ย ก็ พวกเราแต่ละคนเนี่ย ไม่มีใครจบทางด้านการศึกษาโดยตรง นะคะไม่ทราบว่าเป็นข้อด้อยหรือเปล่าแต่ว่า เอ่อเรา ไม่ได้ถึงแม้เราจะไม่ได้จบทางด้านการศึกษาโดยตรงนะคะแต่ว่าเราก็ พยายามเรียนรู้จากประสบการณ์จริงนะแล้วเรามีอุดมการณ์ตรงกันเดียวกันแตกต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นแต่เป้าหมายหลักของเราเป็นเป้าหมาย เดียวกันนะคะก็อาจจะเรื่องของวิธีการสอนของพวกเราก็อาจจะมีบกพร่องบ้างนะคะอาจจะสอนไม่สนุกบ้างน่าเบื่อบ้างเพราะเราไม่ได้ทราบเทคนิคอะไรมากมายนะคะอันนี้เป็นข้อด้อยนะคะแต่เราก็พยายามที่จะฝึกฝนกันอยู่นะคะแลกเปลี่ยนกันอยู่เป็นประจำ บอกวิธีแก้ด้วย <laughs> เดี๋ยวจะด้อยอย่างเดียวนะคะ มีอย่างอื่นอีกไหมคุณครูอยากจะเสริมเลยไหมข้อด้อยของพวกเรามีมีอีกส่วนหนึ่งนะคะข้อด้อยของเราเนี่ยเราเป็นโรงเรียนประจำไม่ได้ไปกลับ ในส่วนที่โรงเรียน Thawsi ทำได้ดีมากๆเป็นส่วนที่เด่นจริงๆของโรงเรียน Thawsi คือการบ่มเพาะผู้ปกครอง นะคะวิชาชีวิตผู้ปกครองที่แม่แจงช่วยดูแลอยู่เราเจอกันเป็นประจำเลยค่ะเราเลิกเรียนแล้วก็คุยกันได้มีปัญหาอะไรที่ปัญญาประทีปอยู่เนี่ยไกลสองอาทิตย์เจอกันทีบางทีพ่อแม่ก็ไม่ได้มารับเด็กๆกลับรถตู้นะคะ เราไม่ค่อยได้พบกับผู้ปกครอง นะคะเวลาเราจัด กิจกรรมบ่มเพาะผู้ปกครองมีเชิญวิทยากรอะไรมาเนี่ยผู้ปกครองก็มาน้อยมาก นะคะติดธุระต้องอะไรต่างๆนานาบางคนต้องบินมาจากเชียงรายจากภูเก็ตก็ค่อนข้างลำบากอันนี้ก็จะเป็นเรียกว่าจะเป็นข้อด้อยก็ได้นะคะเชิญด้านหลังเลยค่ะ
คุณมากนะคะ คือฟังดูก็เหมือนเด็กๆของโรงเรียนปัญญาประทีปจะมีต้นทุนที่ดีนะคะ มีพื้นฐานหลายๆคนที่มาจาก Thawsi ก็มีพื้นฐานดีไม่ไม่ทราบว่าทางโรงเรียนจะเคยมีประสบการณ์กับเด็กๆที่ อย่างเช่นเด็กที่ตะกี้ก็คุณครูได้พูดไปแล้วนะคะอย่างเช่นพวกวัยรุ่นอารมณ์ก็จะขึ้นลงหวือหวานะคะหรือว่าเด็กที่ไม่มีวินัยอะค่ะ ก็ก็ดิฉันก็คิดว่าจะมีประสบการณ์กับเด็กแบบนี้ไหมเคยเจอไหมว่าเด็กที่ให้ส่งงานก็ไม่ส่งให้วาดรูปก็ไม่วาดให้ตื่นเช้าก็ไม่ตื่นให้ทำอะไรก็ไม่เอาด้วยสักอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจะเรียกว่าเป็นตัวของตัวเองสูงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจัดการยังไงฮะ ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวให้คุณครูตอบนะคะครูเปาเชิญเลยค่ะ
จริงๆแล้วเอ่อคือ คืออยากจะบอกว่าสามคนที่พามานี่เป็นแบบเคส เรียกว่าไม่ไม่ไม่ธรรมดา <laughs> ก็คือเคสที่แบบดีกว่าปกตินะฮะคือที่โรงเรียนเนี่ยมีทุกรูปแบบนะตอนนี้มีสามสิบเอ็ดคนแต่ก็มีอยู่สามสิบเอ็ดแบบเลยนะฮะ คือ เด็ก ก็เป็นเด็กนะฮะก็ก็มีทั้งทุกอย่างที่คุณแม่พูดมานะมีหมดทุกอย่างเลยนะฮะ ก็ไม่ไม่ต้องแปลกใจนะฮะก็ ทุกวันนี้ครูก็ยังยังพยายามหาวิธีการอยู่นะฮะเพื่อจะจัดการยังไงให้ให้ ให้นักเรียน มีความ มีเรียกว่ามีฉันทะแล้วกันในการที่จะทำทำการงานต่างๆทั้งเรื่องเรียนก็ดีเรื่องวิถีชีวิตต่างๆไม่ว่าจะตื่นนอนดูแล ตัวเองแล้วก็ทำทำกิจกิจวัตรกิจวัตรประจำวันตามตามตารางวิถีชีวิตนะครับ ก็ พยายามใช้ ทั้ง ถ้าจะเป็นเป็นแบบทั้ง carrots and stick อะไรประมาณนี้ฮะก็คือแบบบางอย่างเช่นเราจะพาไปไหนอะไรเงี้ยก็ไปพาก็คือพานักเรียนออกไปไปที่ไป ไปทานอาหารตอนกลางคืนในในเมืองในตลาดอะไรอย่างเนี้ยก็นักเรียนก็ก็ชอบกันว่าจะได้ออกไปนอกโรงเรียนแต่ก็มีข้อแม้ว่า ต้องมีงานต้องทำงานส่งครบทุกคนอะไรอย่างเนี้ยก็จะถ้าใครทำงานไม่ครบก็จะไม่ได้ไปนี่ก็จะเป็นเหมือนเหมือนเหมือนทริคหรือว่ายุทธวิธีนิดหน่อยอะไรอย่างเนี้ยก็ต้องก็พยายามหาไปเรื่อยๆเพราะว่าก็บางทีก็ คือคือจริงๆแล้วคือเด็กนะมีมีทุกอย่างทุกรูปแบบนะฮะแล้วก็ธรรมชาติของเด็กเองก็ไม่อยากที่จะเจอกฎระเบียบอะไรต่างๆมากมายอยู่แล้ว ที่โรงเรียนเองเนี่ย เนื่องจากมันมีวิถีชีวิตแล้วก็ ที่ที่กำหนดเวลาชัดเจนเนี่ยเด็กหลายๆคนก็ก็ก็ โดยเฉพาะคนที่เขาเขาไม่ไม่ไม่เคยชินกับการที่จะต้องอยู่ในในระเบียบใน วินัยเนี่ยที่บ้านถ้าที่บ้านเขาปล่อยมาพอมาถึงโรงเรียนปุ๊บต้องตื่นนอนเวลาเท่านี้ต้องกินอาหารแบบนี้ จะเลือกก็ไม่ได้แต่ก่อนปกติปกติที่บ้านไปทานอาหาร ก็ไปตามไปทานที่ร้านอาหารอยากจะกินอะไรก็สั่งสั่งได้พ่อแม่ไม่เคยที่จะต้องมาห้ามว่าลูกกินอย่างนั้นได้อย่างนี้ไม่ได้พอมาอยู่โรงเรียนประจำก็อาหารก็มีอยู่เท่านี้คือไม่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 เหมือนโรงเรียนปกติด้วยที่ว่านักเรียนมีเงินอยู่แล้วก็จะไปซื้อร้านไหนก็ได้ชอบอย่างไหนก็กินอย่างนั้นแต่พอมาโรงเรียนประจำก็มีอาหารอยู่เท่านี้นะฮะแล้วก็ สำหรับเด็กวัยรุ่นและเรื่องอาหารเป็นเรื่องสำคัญมากด้วยนะฮะก็จะมีเสียงบ่นเสียงวิพากษ์วิจารณ์อะไรออกมา ก็ก็เยอะเหมือนกันก็ก็แต่ทุกอย่างเราสามารถที่จะนำมาเป็นเป็นบทเรียนได้หมดนะครับ
ตัวแปรที่สำคัญมากๆนะคะที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย ได้รับการบ่มเพาะทั้งทางด้าน สี่ตัวหลักที่เมื่อสักครู่ครูแจ๊ดให้ดูเนี่ยตั้งแต่ต้น นะคะ โดยเฉพาะตัวไม่ว่าจะเป็นตัวปัญญาเนี่ยนะคะคิดเป็นรู้รู้เวลานะคะกำกับตัวเองได้ทางด้านวินัยด้านศีล ตัวนี้จะเป็นตัวแปรที่สำคัญมากๆที่ทำให้น้องมีความสามารถในเรื่องอื่นๆอีกมากมายได้เลย นะคะเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ยังไม่สายเกินไปที่จะแก้นะคะ แต่ว่าถ้าขึ้นมาถึงมัธยมต้นแล้วบอกได้เลยค่ะส่งมาที่โรงเรียนเนี่ยพวกเราเหนื่อยมากๆที่จะต้องคิดหากลยุทธ์วิธีการต่างๆครูวันเนี่ยคุยกันเรื่องนี้เยอะมากนะคะคราวนี้เอาไงดีเนี่ยนะคะเพราะว่าคุณครูเป็นทั้ง ซี เอส ไอ เป็นโอ้โหตำรวจเป็นทนายเป็นโอ้โหมีทุกกรณีค่ะที่โรงเรียนไม่ได้แตกต่างเลยจากโลกภายนอกเท่าไหร่สิ่งที่แตกต่างคือสิ่งที่เหตุที่เราสร้างมากกว่านะคะเกิดกรณีอะไรขึ้นมาเนี่ยเรามีวิธีการนะคะสอนเด็กพาเด็กคิดจัดการอย่างไรวิธีการจัดการของเราจะแตกต่างจากที่อื่นเท่านั้นเองนะคะเราไม่มีการหวดตีหน้าเสาธง